สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็ หงุดหงิดใจมากเลยนะคะ <laughs> กับ คลิปวิดีโอที่มีคนมารีวิวของ T Concept Eye ตัวนี้นะคะ เป็นดินสอเขียนปาก เป็นลิปที่เป็นดินสอและเป็นเนื้อ matte ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือเห็นในคลิปนั้นคือพี่เขาทาผิดนะคะ ทาผิดวิธีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวนี้มันเป็นเนื้อ matte เราจะต้องลงลิปมันก่อน เพราะว่าสุขภาพปากเรามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะอ่ะลงก่อนนะ อันนี้คือยังไม่ได้ทาอะไรเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองทาให้ดูกัน คือ ก็ไม่ได้บอกว่ามันดีมากตัวนี้ แต่ก็ มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ไม่ ส่วนตัวที่ทาขนาดทาปากแห้งมันก็ยังไม่ได้แบบ ขนาดนั้น อันนี้นี่มี12สี แต่ว่ามีสีเข้มตัวหนึ่ง ซึ่ง อยู่ในกระเป๋า เอาไปทานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาลองสีนี้กันให้ดูนะคะ เราทาลิปมันไปแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกแห้งๆอยู่นิดนึง ทาไปอีก งั้นทาให้ทั่ว ก็แตะๆโอเค ก็ไม่ต้องทวิตสีนะคะ อันนี้ก็ทาให้ดูแบบว่า มันติดจริงนะคะ คนที่อยากได้ก็ไปซื้อได้ค่ะ มันก็โอเค ตกแท่งละคือซิมซื้อมาเป็นกล่อง pre-order มานะคะ ตกแท่งละไม่เท่าไหร่ มันก็โอเคอะสำหรับลิปราคา200-300เนาะ แล้วมันก็ได้เป็นแบรนด์ของสไตล์นันดานี้นะคะ ซึ่งส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้ว ก็รู้สึกขัดแย้ง รู้สึกแบบ มันไม่ได้ใช่อย่างที่เขาคือพี่เขาทาอย่างนี้ใช่ไหม เขาทาเหมือนที่เขาทาลิปสติกแบบทั่วไป แต่อันนี้มันเป็นดินสอค่ะ ต้องเข้าใจนิดนึง แล้วมันก็เป็นเนื้อ matte ด้วย ก็คือต้องเอียงทานิดนึงนะคะ เพราะว่าในคลิปวิดีโอที่เราเห็นเขารีวิวกันคือมันจะไม่ได้เหลามาขนาดนี้ คือเหลามาสีมันจะเยอะกว่า แล้วเขาก็นอนทาเหมือนกัน โอเคค่ะ เราก็มาดูกัน อันนี้เป็นสี บรอนเลด โอเคนะคะ นี่ ทาไอ เห็นไหม นิดเดียวก็ติดแล้ว ไม่ต้องลงแรงอะไรขนาดดูสิ คือ ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ว้าว ก็คือพอทาลิปไปก่อนแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะทาง่าย แล้วก็จะไม่แห้งจนเกินไป แล้วก็สีติดก็โอเคนะคะ คือถ้าไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรก็จะติดดี คือทุกวันนี้คือที่แต่งหน้าเพราะว่าอยากจะทาลิปสติกอันนี้ แต่ก็ยังทวิตสีไม่ค่อยเป็นมาก ดูนะคะ ทาข้างบน ข้างบนสังเกตได้ว่าเขาทาอย่างนี้ คือทาอย่างเงี้ย เอาจริงๆมันก็ยังติดนะ คือไม่แน่ใจว่าของเขามันเป็นของแท้หรือเปล่า เขาได้มาฟรี ซึ่ง ตัวเขาเองก็ไม่ได้ซื้อที่ช็อป ก็มีคน ส่งมาให้ใช่ไหม ดูอ่ะ เนี่ยแตะเบาๆเลย จริงๆมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคมาก นี่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ซื้อมาก่อนนะ ก็จะไม่เชื่อก็อาจจะเชื่อเขาก็ได้นะ จริงๆ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็คนเราก็ รู้เท่าไม่ถึงการได้ โอเคนะคะ ดูกันชัดๆสีสวยมากชอบมากค่ะ โอเคนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย